เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ
ก็ถูกไหม
Sky Heat Shot นะครับวันนี้ก็นี่ครับทุกคนเห็นอะไรไหมครับนี่คือตัวน้องก็อตจินะครับในเกม Free Fire นะ คือที่ผมใจเลยว่าถ้าที่ผมไม่ได้มาเล่นนะครับ ดีโซจะมาเล่น จะสร้างบ้านแล้วก็จะ อ้าวผมจะพูดเฉยๆ คือนะครับ นี่คือ อี พี สองนะครับผู้ติดตามอีกคนหนึ่งแล้ว ตอนนี้สามสิบคนแล้ว ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมาก ของจริงหน่อยละกัน ขอบคุณสามสิบผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครอยากได้ก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมอยากให้ผมจะมีเงินนะไปช่วยพ่อกับแม่นะทำงานนะครับผมจะทำ YouTube ครับ นี่ครับแม่ผมก็เล่นอยู่แบบนี้แหละไม่เลย แต่มีชีวิตผมจะมาเล่น อี พี สามเลยนะครับ ในชีวิตผมจะเล่น อี พี สามนะครับใจเย็นนะครับ แบบนี้เลยตัวให้ดูนี่คือด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลัง นี่นี่คือด้านหลัง ก็คือดูดู นี่คือด้านหน้านะครับ สร้างบ้านนี้พวกทุกคนใครอยากให้ผมสร้างบ้านยังไงก็แสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคนะครับไป สร้างบ้าน ก็ปกตินะเดี๋ยวต้องสร้างบ้านเล่นแบบนี้ล่ะ คนตัวเล่น ก็ส่วนตัวนะ นี่คือส่วน คิดว่าเดี๋ยว ที่พี่หน้าผมก็จะมาเล่นนะครับ เสียงเบา โอเคครับผมจะเงียบนะผมก็จะจะทำ ให้ผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็ กดโอเคว่าเปลี่ยนเร็วนะ นี่ครับ จะดูผมเล่นก่อน เป็นมาเป็น ที่แล้วนี่คือผมจะเล่นเกมไปเล่น เด็ก ชอบนะ เขียนถึง มันขึ้นมา เฮ้ย โอเคครับว่าอะไรยังไงทำไปเรื่อยๆนะ โอเคครับไปรอบหรืออะไรยังไงก็จะทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ ดำหัวอีกตู เดี๋ยวนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวไม่รู้ว่าคลิปไหนนะเดี๋ยว แจกตัวนะ และผมมีหลายตัวเลยนะ อืม อืม เดี๋ยวผมจะแจกตัวอันนี้นะอ่าอะไรนะ ลืมอีกแล้วโอ้โห ลืมเลยวะ โอ้โหสุดที่เลยหนึ่ง สาม สี่ครับ หนึ่งสอง สี่ ห้า นะครับทุกคน โอเคนะ ก็จะรีบทำเลยนะครับ ใครที่ต้องการอะไรครับตีหรืออะไรเสียงอาจจะดังๆหน่อยนะครับเพราะว่าผม อยู่นอกบ้านนะ เพราะว่าผมไม่อยู่ร้านนะเอ้ย ไม่ใช่ ใครที่จะมาอุดหนุนได้ก็มาได้เลยนะครับร้านน้องหนุ่มอยู่นะครับ ปลอดภัยสะอาดไรเอ้ย ปลอดภัยสะอาด ถูกหลักอนามัยครับ จดทะเบียนอย.แล้วนะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย นี่นะครับ ทำไม ว่าผมโอ้ไม่ค่อยโอเค ต้องแบบ เนี่ย เสาไว้อะ เนี่ยเว้นเสาไว้อะครับ เนี่ยเว้นเว้นเสาไว้อะครับน้องๆ เออ เออ เสียงรถดังจังวะ เนี่ย อยู่จังหวัดชุมพรครับ ใครที่จะมาจะมาอุดหนุนร้านน้องแมนยูได้เลยบอกให้นะ หนูถ่ายคลิปอยู่ หนูถ่ายคลิปอยู่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเคนะครับกลับไปแล้วครับเมื่อกี้ผมไปนี่มาละ ผมอยู่จังหวัดชุมพรนะครับ ร้านสามพ่อตาหินช้างนะครับเออ อยู่ร้านล่างสุดนะครับเกือบล่างสุดเลยนะครับ ชื่อร้านน้องเมนยูนะครับใครที่จะมาอุดหนุนก็ฝากอุดหนุนหน่อยนะครับ ร้านเนี่ยก็ มาล่าไว้นะครับทุกคนครับตอนแรกก็อยู่ร้านที่สองร้านที่สามนี่แหละ แต่พออยู่ไปอยู่มาก็ครับ เราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงมั่งนะครับโอเคนะครับ โอเคครับสร้างบ้านเสร็จผมก็จะปิดคลิปเลยนะครับพอดีว่า เดี๋ยวไปแจกตัวน้องก็จิ วันไหนก็ไม่รู้นะครับจะแจกครับ โอเคละเอ้าตั้งมวยแล้วผม เออส่วนใครที่อยากให้ผมสร้างบ้านหรือสร้างอะไรแบบไหนก็ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ หรือใครต้องการมอดอะไรต่างๆเนี่ยก็บอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำช่องดีๆไปให้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำช่องที่แจกมอดไปให้เลยนะครับ ทีละเราสร้างสร้างบ้านเสร็จก็เดี๋ยวผมจะปิดคลิปเลยนะครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตามสามสิบคนเลยนะครับต้องขอบคุณจริงๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนในวันนั้นถ้าไม่มีทุกคนก็ผมคงไม่ได้มีวันนี้หรอกครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่กดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้ผมนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้โอเคนะ เอ้ยเดี๋ยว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 เอออะไรอยู่นะเอ้ยแป๊บนึงนะครับกดเก็บ เออโอเคนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมมานะครับ ติดแถวเจ๋เลยนะครับคุณผู้ชม ยังจับกระดาษ เดี๋ยวนะ คลิปตูได้เริ่มยาวแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมรู้สึกว่าคลิปตูได้เริ่มยาวแล้วนะครับ เราจะได้เห็นคลิปเร็วๆนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อ part ที่สามนะครับ ก็ตัวน้องก็จิใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวผมแจกให้นะครับ ก็ครับใครถ้าเข้ามาก็บอกเพื่อนให้มาฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับโอเคนะครับ เออนะครับพี่เนี่ยก็นะครับ จะมาแจกตัวละครนะครับในวันอื่นนะครับทุกคนครับ ถ้าจะเลยนะครับใครอยากได้ตัวอะไรบอกผมเลยเดี๋ยวผมจะสร้างมดให้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ไอ้นี่ทุบทิ้งเลยนะครับหรือสวยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมจะมาสร้างบ้านต่อ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคน